เล่นน้ำสงกรานต์กันที่ถนนท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ช่วงสงกรานต์นะคะ เขาจะปิดถนน ให้ประชาชนได้มาเดินสาดน้ำกัน ใช้ปืนฉีดน้ำที่นี่นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลย
สนุกมาก
เล่นกันได้ตั้งแต่ช่วงกลางวันเลยนะคะ ไปจนถึงยันดึกยันมืดเลยทีเดียว มีอุโมงค์น้ำนะคะ ปล่อยน้ำออกมาเป็นระยะให้ได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน เดินกันไปยิงกันไปค่ะ World Songkran นะคะ จัดงานได้ยิ่งใหญ่มาก มีไฟสวยงาม มีคอนเสิร์ตนะคะ ช่วงกลางคืน เดินมาจนถึงประตูท่าแพแล้วนะคะ หิวเนี่ยแวะกินกันก่อนค่ะ แล้วก็เดินไปตรงโซนที่เป็นคูเมืองนะคะ ปิดถนนเช่นเดียวกัน มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหิวค่ะ เดินกันมาต่อที่ประตูท่าแพค่ะ ก็จัดงานได้สวยงาม มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ คอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วนะคะ เป็นสงครามน้ำที่สนุกมาก ช่วงเย็นเนี่ยอากาศอาจจะเย็นแล้วก็หนาวนิดหน่อยนะคะ ใครสู้ก็ไปกันต่อเลยค่ะ
อุโมงค์น้ำเปิดแล้ว